สวัสดีค่ะ พามาดูแมลง จริงเห็นจิ้งหรีดหิวอาหารไหมเพื่อน นี่คืออาการแบบไต่หาอาหาร ในฐานนี้มีอาหารนะคะ แต่เป็นเม็ดข้าวโพดซะส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ เม็ดข้าวโพดมันแข็ง เขาแทะยังไม่ได้ค่ะ มันก็จะเหลืออยู่แบบนี้ แล้วก็ดู กระโดด กันใหญ่เลยนี่ นี่คือ กำลังเดินหาอาหารในควัก ไม่ใช่บ่อร้อนนะ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกอากาศดีมากเลยค่ะ นี่คืออาการหิวอาหาร นี่ ลุมกันกินอยู่อย่างนี้ เขาจะเขาจะเลือกอาหารที่เขากินได้อะพอเป็นเม็ดข้าวโพดเขากินยังไม่ได้ มันแข็งเขาก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ก็จะมาลุมส่วนไหนที่กินได้ ตัวไหนเข้าถึงอาหารไม่ได้ก็จะไต่ว่อนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดูสิ ช่วงนี้ต้องให้อาหารเยอะๆ แล้วก็ถึงถึงช่วงที่เขากำลังจะติดกักนะฮะ เนี่ยวัยเนี้ย ถามว่าอายุเท่าไหร่ ตอนนี้กำหนดวันไม่ได้เลยค่ะ เพราะหลังๆมานี่คือเลี้ยงแมงแบบดูขนาดตัวว่าอยู่วัยไหนนะ มองป้าเดียวก็รู้แล้วว่าอยู่วัยไหน ก็เลยไม่ไม่นับวันที่ฟัก ไม่นับว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าถามว่าอายุกักแมลงจะอยู่ประมาณไหนก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันค่ะ จะเริ่มติดกักแล้ว วัยช้าขึ้นอยู่กับอากาศความแข็งแรงของแมลงอาหารที่เขากินนะ มันก็เหมือนกับคนเราอะได้อาหารดี พันธุ์ดี ไม่ป่วย ก็กินอาหารเก่ง กินอาหารเก่งก็โตไว แข็งแรงนะ ประมาณนั้นเลยการเลี้ยงแมลง เก็บภาพมาให้ดู โอเค เดี๋ยวอันนี้ให้อาหารแมลงก่อนนะคะ